วันเสาร์อีกแล้วครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Guไม่Ru Channel ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คัดมาให้เลย สาม ตัวเน้นๆ ที่ชอบชอบวันนี้จริงๆเลยนะจะเป็นทางด้านของไบรตันนะครับ สถิติเหนือกว่าวูฟแน่นอนนะเจอกันล่าสุด สอง ครั้งไบรตันตบเรียบครับ เกมเหย้าไบรตันอย่างเหนียว เกมเยือนวูฟนี่ รับไม่ไล่ ไม่ว่าจะเป็นสถิติหรือฟอร์มการเล่นนะครับไบรตันเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับ วันนี้เลือกเชียร์ไบรตันเชื่อนับตังค์ได้นับตังค์แน่นอน อีกคู่จะเป็นทางด้านของโรม่าของน้ำมูลนะจ๊ะห้านัดหลังสุดในบ้านโคตรโหดครับผม ฟอร์มดีจัดๆครับ สูสีมากๆเกมนี้เจอกับเอซีมิลาน วัดกันที่ความเฉียบคมล้วนๆ แต่ราคาตามท้องตลาดมาอย่างนี้แนะนำให้อยู่ฝั่งโรม่าจะสวยกว่าเยอะครับ ทิ้งท้ายไว้คู่หนึ่งเลเวอร์คูเซนชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าเลเวอร์คูเซนเนี่ยฟอร์มร้อนฉ่าเลยครับผม ฉุดไม่อยู่แล้ว ไร้พ่ายมา สิบสาม นัดติดติดกันเลยครับ ส่วนทางด้านคู่แข่งนะครับยูนิโอเบอร์ลินนะ อันดับเหนือกว่าก็จริงแต่ฟอร์มไม่ได้เหนือกว่าเลยจ้ะสี่เกมครับเพิ่งชนะมาได้เกมเดียวครับตอนนี้ไอ้ยา เลือกอยู่ฝั่งเลเวอร์คูเซนสวยสุดๆครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้เลเวอร์คูเซนไบรตันโรม่านะจ๊ะ แล้วเจอกันในวันที่ทุกคนได้ นับตังค์ครับผม bye.